ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคอนว้อยให้เบี้ยเลี้ยงอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงานแต่ว่าหางเครื่องเครื่องบ่ต้องเอา แล้วล่ะพ่อเจ้าภาพเราครับ มาเข้ามาในโฮมเดียนท่านเจ้าภาพครับ มันมันมันบ่ได้เลย แล้ววันนี้มันบ่เป็นตาเศร้าเขาเหนื่อย แต่ว่าเรื่อง
เก็บของไป
จริงๆเรามัน แต่ว่าพอดี
ทีมไลฟ์มาแล้วทีมไลฟ์พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อม พร้อมทีมไลฟ์นะพร้อมที่
ไปเบิ่งไอ้แอนกับมาเลยนี่ครับ
นี่นี่ลง
ค่ะพ่อ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่
เจอกันใหม่เลื่อนนะ บ่ทีมกันดอกแต่ว่าเลื่อน
จ้า
มันพุทธวิสัยเนี่ย
อืม
คือเฮาเว้ากันเฮาตอนเฮาเห็นสัญญานั่นล่ะ
แมน
มันเป็นเหตุสุดวิสัยเอ้ามือวันเนี่ยบ่มี
ง่ายไหมเหมือนที่หนูพูดในสัญญาไหม ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็มาหาทางออกร่วมกัน
ครับ ไม่มันเล่นมันเล่นได้แต่อันตรายกับไฟเหลือเกิน
ใช่ครับ น้ำมันท่วม
แล้วก็บอยก็บอกว่าผมขอค่าน้ำมัน สองหมื่นก็เลยเอามันก็ต่างคนต่างเห็นใจกันโอเค
ตู้ไฟมันก็หลุด ค่ะ สุดยอดเลย พากันกินน้ำแล้วพี่น้อง พากันกินน้ำแล้ว
ตกขึ้นลงมาเบิดผี
ใช่
เพราะเชื่อว่าไม่เคยท่วมนะที่นี้
พี่อาร์ตในห้องน้ำเขาบอกกิน
บอที่ไม่ได้อ่านแชท
คนมาไม่ได้คนนี้โอกาสหน้า
ต่อห้อง
ค่ะ ขอบคุณ
มาแม่ครับพ่อใจ
ค่ะ